ทางคุณพ่อก็พ่อนายพลเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปดำเนินการอะไร คืออันนี้มันเป็นความลับมันเป็นความลับว่าลูกความก็ไม่ได้ให้พูดนะ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมีหมายมาแล้วก็รู้นะ หมายไปถึงใครคนนั้นแหละถ้าคุณแสตมป์ไม่ได้หมิ่นสถาบันเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ ยกเว้นว่าเราไปทำผิดจริงฝากบอกด้วยนะคุณแสตมป์เนี่ยจุกรูก็ดูว่าเวลาตอบสนองมีส่วนร่วมไหมมีส่วนร่วมก็โดน แต่คิดว่าลูกความผมไม่น่าจะมีส่วนร่วมหรอก
ญาตถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะประเด็นของคุณแสตมป์ล่าสุดวันนี้เห็นทางกองทัพบกออกมาบอกว่า
อืม อืม ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการเข้าไปร้องเรียนว่ามีพลตรีไปข่มขู่คุกคามเลย
อืม ครับ อืม
ในเรื่อง112ที่จะยัดคดีอะไรต่างๆเนี่ย
อืมอันนั้นก็เป็นเรื่องกองทัพบกนะแต่เรื่องนี้ผมก็ได้รับคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้หยุดพูดแต่ก็ขออนุญาตว่า ทางลูกความผมเนี่ยก็ได้มีการให้การแล้วแค่นั้นนะเกี่ยวกับเรื่องมาตรา112นะพูดแค่นี้พอเพราะนอกนั้นก็เป็นเรื่องกระบวนการของกองทัพ ซึ่งเราจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับนะครับ
ที่ไปให้การนี่คือเพิ่งจะไปให้การหลังจากมีประเด็นหรือว่าก่อนหน้านั้นนะคะ
อันนี้ไม่ขอตอบดีกว่าแต่มีการให้การแล้วเรื่องประเด็นเรื่องมาตรา112นอกนั้นเป็นหน้าที่ของทางกองทัพจะพิจารณาอย่างไรจะมีความผิดหรือไม่นะฮะส่วนเรื่องร้องเรียนก็ไม่ขอพูดเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไง มานะครับก็คงไม่น่าจะเป็นข้อมูลในทางลับมากกว่า ส่วนใครจะพูดไปอะไรยังไงก็ตามสบาย แต่ขอระมัดระวังนะครับมันมีเรื่องพูดเยอะ นะไอ้เรื่องมาตรา112เนี่ยผมว่าอย่าไปพูดเลยมันอ่อนไหว ไม่ว่าคุณจะคุยกันทางแชททางอะไรต่างๆคุยเรื่องส่วนตัวแล้วก็ลามปามไปนะนินทาเจ้านายอะไรเงี้ย ก็มีความผิดหมดนะไปดูคดีเก่าๆเพราะนั้นก็หาเรื่องอื่นคุยดีกว่าเยอะแยะไปเรื่องตลกโปกฮาเยอะนะ
เหมือนเมื่อวานโซเชียลก็เริ่มจะออกมาไม่เห็นด้วยที่จะดำเนินคดีในข้อหานี้อะไรต่างๆไหม
ครับครับอันนั้นเป็นเรื่องของหน่วยงานของรัฐทางคุณพ่อก็พ่อนายพลเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปดำเนินการอะไรนะครับนะ
คือทางคู่กรณีไม่มีเจตนาที่จะไปดำเนินคดีเรื่อง112
ใช่ครับใช่ครับไม่ได้มีเจตนาที่จะไป
แต่อยู่ที่กองทัพถูกไหมคะ
ใช่ครับมันอยู่ที่หน่วยงานที่เขารับผิดชอบอ่ะ ซึ่งอาจจะเป็นกองทัพหรือตำรวจอะไรนี้อันนี้ก็แล้วแต่เขา มันมีคณะกรรมการมาตรา112เนี่ยอัยการสูงสุดเป็นพนักงานสอบสวนนะถ้าที่ผมทราบนะไม่ใช่ตำรวจจะทำอะไรก็ได้ใครไปยื่นเดินไปร้องเรียนอะไรมันไม่ใช่ง่ายๆนะมันต้องมีคณะกรรมการเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเพราะนั้นขอให้สบายใจนะถ้าคุณแสตมป์ไม่ได้หมิ่นสถาบันเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวเลยถ้าเราไม่ได้หมิ่นนะ ไม่ต้องกลัวเชื่อผมสิ ยกเว้นว่าเราไปทำผิดจริงเราก็ไปขอพระราชทานอภัยโทษเท่าที่ผมเห็นนะแต่ถ้าเราไม่ได้ทำไม่ต้องกลัว ไม่ต้องผวา
แล้วเรื่องที่มีการไปยื่นหนังสือที่กองทัพบกเรื่องของ112เนี่ยค่ะให้ดำเนินการเนี่ยทนายพอทราบไหมคะว่าตกลงแล้วใครเป็นคนไปยื่นกันแน่หรอ
คืออันนี้มันเป็นความลับมันเป็นความลับแล้วลูกความก็ไม่ได้ให้พูดนะ
อืม
อันนั้นก็ปล่อยไปเป็นไปตามกระบวนการ มันเป็นความลับนะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมีหมายมาแล้วก็รู้นะ หมายไปถึงใครคนนั้นแหละแต่ถ้าไม่ทำนี่ไม่ต้องกลัวฝากบอกด้วยนะคุณแสตมป์เนี่ยจุกรูนะถ้าเราไม่ทำไม่ต้องไปหวาหรอก ไปผวาทำไมบางคนบอกผวาจนต้องไปถอนฟ้องอะไรต่างๆเนี่ยผมก็สงสัยว่าเราไม่ได้ทำเนี่ยเราจะไปผวาทำไมล่ะน้อง ฮะ หรือว่าเราทำยังไงแน่ผมก็สงสัยอยู่ไงถ้าไม่ได้ทำไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องไปผวาถอนฟ้องหรอก
ทนาย
จะไปกลัวอะไรเราไม่ได้ทำผิด
ขอถามมัน
ครับ
ขอความรู้นิดนึงว่าแล้วคนที่เขาคุยด้วยอะค่ะอย่างเช่นลูกความของทนายเนี่ยถ้าคุยเรื่องนี้ด้วยอะจะถือว่ามีความผิดไหมคะ
ครับ เขากันเป็นพยานได้ครับ นะถามตรงนี่ตอบตรงนะเนี่ย นะเขากันเป็นพยานได้นะครับ นะก็ดูว่าเวลาตอบสนองก็มีส่วนร่วมไหม
ก็ต้องดูเจตนาว่าเขาเนี่ยมีส่วนร่วมกับการพูดไหม
นะครับ มีส่วนร่วมไหมสนุกสนานกับเขาไหมเวลานินทาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะ ถ้ามีส่วนร่วมก็โดนแต่คิดว่าลูกความผมไม่น่าจะมีส่วนร่วมหรอก น่าจะเป็นพยานมากกว่านะก็ฝากคุณแสตมป์ว่าเราไม่ได้ทำผิดไม่ต้องไปกลัวจริงไหมน้อง ไม่ต้องกลัวหรอก
เท่าที่ทนายเห็นแชทเนี่ยลูกความของทนายมีส่วนร่วมด้วยไหม
ไม่น่าจะมีนะครับไม่น่าจะมี ลูกความผมน่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
ทนายใช้คำว่าไม่น่าจะมีนะ
ไม่น่าจะมีส่วนร่วมหรอกนะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวมีหมายศาลไปก็รู้แล้วล่ะ แล้วก็คุณแสตมป์ถ้าเราไม่ได้ไปอะไรไม่ได้ไปหมิ่นสถาบันไม่ต้องกลัว ไม่ต้องไปเสียวสันหลังอะไรต่างๆนะ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ครับ
อินเสิร์ตนะ
พอนะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้นะคะ เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ ก็คิดหวังอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นนะคะ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ปีเก่าได้เลย ไม่ต้องไปสนใจแล้วนะคะ เราเริ่มต้นใหม่ปีใหม่นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ